ช่วงนี้มาติดตามความเคลื่อนไหวของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ 17 กันที่จังหวัดนครราชสีมานะครับ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ภายในยิมเนเซียมชาติชายฮอแห่งนี้นะครับ ต้องบอกว่าบรรยากาศหลังจบเกมนี่ก็ยังดูคึกคักและก็มีสีสันนะครับ หลังจากที่แฟนๆวอลเลย์บอลที่นี่นะครับ ก็ลุมที่จะขอถ่ายรูปรวมไปถึงขอลายเซ็นนักกีฬาต่างๆ นานานะครับ เมื่อวานนี้เองเราก็เอาชนะเวียดนามไปขาดลอยเลยนะครับ 3 เซตรวด แล้วก็ผ่านเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายต่อไปได้สำเร็จครับ ก่อนหน้านี้นะครับมีข่าวออกมาว่าอรอุมาสิทธิรักษ์อาจจะไม่ได้ลงช่วยเพื่อนนะครับ เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าขวาจากเกมที่ชนะญี่ปุ่น แต่สุดท้ายก็มีรายชื่อเป็นผู้เล่นตัวจริงลงแข่งขันกับเวียดนาม ซึ่งเป็นดีกรีรองแชมป์อาเซียนในวันนี้ด้วย ซึ่งเป็นเกมในรอบจัดอันดับ 1-8 นัดสุดท้ายของกลุ่ม E นะครับ เริ่มเกมมาช่วงต้นเซตแรกทั้ง 2 ทีมเล่นกันสนุกสูสี ผลัดกันทำคะแนน ไทยขึ้นนำด้วยสกอร์ที่ไม่ห่าง 8-7 หลังจากนั้นเริ่มทำคะแนนฉีกหนีไปเป็น 20-9 และปิดเซตแรกด้วยการที่ไทยเนี่ยชนะไป 25-11 เซตนี้เองก็ใช้เวลาเพียง 20 นาทีเท่านั้นครับ เซตที่ 2 ถาประภัยพันธ์ชัยศรีโชว์ฟอร์มร้อนแรงนะครับ ตบช่วยให้ทีมขึ้นนำ 7-4 จากนั้นไทยยังมีรูปเกมที่เหนือชั้นกว่า ต้อนชนะไปอีก 25-15 ขึ้นนำเป็น 2-0 เซต เซตที่ 3 ไทยยังอาศัยความเด็ดขาดเก็บเซตนี้ไปอีกนะครับ คะแนน 25-15 ส่งผลให้ชนะเวียดนาม 3 เซตรวดผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศเป็นอันดับที่ 2 ของกลุ่ม E ต่อจากญี่ปุ่น เข้าไปพบกับไต้หวันในวันที่ 19 กันยายนนี้ครับ หลังจบเกมโค้ชออสเกียรติพงษ์รัชตาเกรียงไกรกล่าวชื่นชมลูกทีมที่สามารถเอาชนะเวียดนามได้ในวันนี้ครับ
ครับวันนี้ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ พี่น้องชาวไทยที่มาชมที่สนามนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจเชียร์ให้กับพวกเราที่ทางบ้านด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาแล้วก็สตาฟโค้ชทุกคนนะครับที่ได้สามารถเอาชนะเวียดนามได้นะครับก็เป็นเกมที่มีความหมายกับเรานะครับ เพราะว่าเราต้องพยายามที่จะสร้างความเชื่อมั่น สร้างความมั่นใจให้กับนักกีฬาของเรานะครับ ในสิ่งที่เราทำไม่สำเร็จวันนี้เราก็ทำสำเร็จหลายคนนะครับ ก็ถือว่าดีมากโดยเฉพาะวันนี้ ถาวไพพันธ์ก็ทำแต้มได้เยอะนะครับ
รอบต่อไปนี้เรามองไว้ยังไงบ้างครับโอกาส
เราต้องดูสายครับเราต้องดูคู่แข่งขันว่า ระหว่างคู่ญี่ปุ่นกับคาซัคสถานเนี่ยเขาจะเล่นแพ้ชนะกันเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ เมื่อทราบแล้วเราก็จะรู้ว่าเราเป็นที่ 1 หรือที่ 2 ในสายนะครับเราจะวางแผนต่อไปจะเจอใครตอนนี้ ทีมสตาฟก็จะเตรียมข้อมูลทีมถัดไปไม่ว่าจะเป็น ไชนีสไทเปนะครับแล้วก็อิหร่านเราก็ต้องเตรียมไว้แล้วก็อีกสายหนึ่งไม่ว่าจะเป็นจีนหรือว่าเกาหลีเราก็ต้องเตรียมศึกษาข้อมูลเอาไว้นะครับ
ส่วนกัปตันกิฟวิลาวันอภิญญาพงศ์บอกว่าวันนี้ยังมีข้อผิดพลาดให้เห็นแต่จะรีบแก้ไขกันต่อไปเพื่อไปถึงแชมป์ให้ได้ครับ
ก็สำหรับเกมวันนี้เราก็พยายามเล่นให้พยายามที่จะรักษาแต้มนะคะ แต่ก็ ส่วนตัวเองคิดว่าเรายังมีผิดพลาดเองง่ายๆค่อนข้างเยอะอาจจะเป็นเพราะว่ายิ่งไม่อยากจะเสียมันยิ่งเสียอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ถือว่าโอเคเพราะแต้มก็ไม่ได้สูสีมากนะก็คงต้องลุ้นคู่ระหว่างคาซัคสถานกับญี่ปุ่นว่าจะออกมายังไงเลยแต่คิดว่าเราน่าจะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะเข้า1ใน1-2เนี่ยค่อนข้างมากก็ลุ้นอยู่ก็อยากเป็นที่1เผื่อจะได้ไปตัดเจอทีมที่เบาลงอะไรเงี้ยค่ะแต่ถ้าเป็นที่2ก็ไม่เป็นไรค่ะคือยังไงก็ขอให้เข้า1-2อะไรเงี้ย ก็ตอนนี้เจอใครก็ได้นะคะนาทีนี้คือ ถ้าจะเป็นแชมป์ก็ต้องชนะทุกทีมก็คิดว่าเราเจอใครก็สู้เต็มที่ค่ะ ก็พร้อมค่ะน้องๆทุกคนก็ พร้อมแล้วก็รู้สึกฮึกเหิมหลังจากที่เอาชนะญี่ปุ่นได้แล้วก็เล่นในบ้านเราแฟนๆวอลเลย์บอลมาเชียร์กันเยอะก็ทำให้ทุกคนมีความฮึกเหิมแล้วก็อยากที่จะเล่นอยากที่จะแข่งโชว์ศักยภาพโชว์ฝีมือของทีมเราให้แฟนๆได้สนุกไปกับเราแล้วก็ภูมิใจกับพวกเรา
ด้านถาประภัยพันธ์ชัยศรีมือตบอีกคนของทีมวอลเลย์บอลสาวไทยซึ่งวันนี้ถือว่าโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมมากครับ
ก็แมตช์นี้ก็ถือว่า top form อีกวันหนึ่งนะคะ ก็เป็นผลมาจากตั้งแต่แมตช์แรกคือเรา ก็เล่น top form มาเรื่อยๆ ก็ ถือว่าสร้างความมั่นใจให้กับทีมมาเรื่อยๆนะคะ ก็เมื่อวานนี้ก็ถือว่าก็ top form ที่สุดแล้ว แต่ว่าวันนี้ก็คือคู่แข่งขันเขา เหมือนเขาไม่ค่อยอยากจะเล่นเหมือนยังไงไม่รู้นะคะ แต่ว่าคือทีมเราก็ต้องแบบเต็มที่ทุกแมตช์นะคะ
ทั้งหมดก็คือความเคลื่อนไหวของการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ 17 ณัฐชัย เลาหบุตรและสุรพัฒน์จารุมณีทีมข่าวทีสปอร์ตส่งตรงจากจังหวัดนครราชสีมาครับ